สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GIFTGAY RATHA Channel นะคะ วันนี้เก๋ก็จะพาทุกคนมาล้างพับล้างแปรงแต่งหน้ากัน ก็จะมาล้างตามแบบฉบับของคนขี้เกียจนะคะ <laughs> ก็คือคนขี้เกียจเหมือนเก๋ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ก็คือแปรงแต่งหน้าเยอะมาก แล้วก็พับแต่งหน้าก็คือเยอะมากเหมือนกัน พวกฟองน้ำพวกนี้ คือเก๋เป็นคนขี้เกียจนะคะ พูดง่ายๆเลย พูดกันให้เข้าใจเลย ก็คือเป็นคนที่ใช้ฟองน้ำวันต่อวัน แต่ว่าก็ไม่ได้ล้างทุกวันหรือว่า สองสาม วันล้างที เก๋ก็จะมารวมๆกันไว้ก่อน แล้วค่อยล้างทีเดียวเลย ส่วนน้ำยาล้างพับล้างแปรงแต่งหน้านะคะ ก็จะเป็นของไดโซ ตัวนี้ก็จะเป็นขวดที่เป็นฉลากเก่าของเขานะคะ ตัวนี้ก็เป็นขวดที่เป็นฉลากใหม่ ยี่ห้อนี้เก๋ก็จะใช้เป็นประจำนะคะ ซื้อมาขวดละ หกสิบ บาท ปริมาณอยู่ที่ แปดสิบมิลลิลิตร มาเริ่มกันเลยนะคะ โดยปกติแล้วเก๋ก็จะเอามากองรวมกันอย่างนี้ในอ่างล้างหน้าเลยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเราล้างในแบบฉบับคนขี้เกียจ <laughs> คนขี้เกียจอย่างเรา หรือจะเป็นเราคนเดียวก็ไม่รู้ที่เป็นคนขี้เกียจ แล้วก็เปิดน้ำใส่อ่างนะคะ แล้วก็ให้น้ำเข้าพับเข้าฟองน้ำนิดนึง อ่า พอหลังจากนั้นก็ เทน้ำยา ล้างพับ ลงไปเลยนะคะ อ่า แล้วก็ขยำก่อน ขยำก็ไม่อยากขยำแรงมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียรูปเสียทรงไป ขั้นแรกเลยเก๋ก็จะขยำเอาสิ่งสกปรก ที่มันเยอะออกก่อน เป็นการล้างรอบแรกก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่าแค่นี้สิ่งสกปรกก็ออกมาเยอะมากเลย เดี๋ยวทีนี้ก็เอาน้ำทิ้งก่อน เอาน้ำรอบแรกทิ้งไปก่อน ทีนี้ก็เปิดน้ำล้างก่อนรอบนึง ก็จะเห็นว่าความสกปรกนี่ก็ยังเยอะอยู่ อ่ะ กดน้ำทิ้งต่อ โอเค ทีนี้เก๋ก็จะใส่น้ำยารอบสองนะคะ เปิดน้ำใส่ก่อน แล้วก็เทน้ำยาลงไปอีก ขยำรอบสอง หรือถ้าแผ่นไหนที่เราคิดว่ามันสกปรกมากๆ อยากจะทำความสะอาดเป็นแผ่นๆไป ก็หยิบขึ้นมาแล้วก็เอาน้ำยาเนี่ย ทำเป็นแผ่นๆ ทำความสะอาดเป็นแผ่นๆไปได้เลย มันก็จะ สะอาดยิ่งขึ้นกว่าเดิม อยากจะขยำขยี้เป็นแผ่น ทำมาทีละแผ่น ก็แล้วแต่เลยนะคะ ถ้าตรงไหนสกปรกมากๆ อยากจะจี้ลงไปก็น้ำยา ใส่ลงไปที่แผ่นพับแผ่นฟองน้ำเลย ทำความสะอาดกี่รอบก็ได้นะคะ แล้วแต่เราหรือว่าเราเห็นว่าน้ำมันขาวแล้ว แล้วค่อยหยุดทำก็ได้ โอเค วันนี้เก๋ก็จะล้างแค่สองรอบก็พอนะคะ การใช้น้ำยาแค่สองรอบ ทีนี้จะล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวเลย ก็ล้างน้ำไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะใสนะคะ น้ำก็จะค่อยๆใสขึ้นเรื่อยๆ โอเค เก๋ก็จะให้เป็นน้ำสุดท้ายแล้วนะคะ พอน้ำสุดท้ายแล้วนะคะ เก๋ก็จะจับมาทีละแผ่นเลยทีนี้ มาใส่น้ำล้างเป็นทีละแผ่น นี่ก็คือสุดท้ายจริงๆเสร็จแล้วก็จะใช้ผ้าขนหนูนะคะ มาซับน้ำที่อยู่บนฟองน้ำที่มันเปียกๆออก ทุกแผ่นเลยนะคะ ผ้าขนหนูผืนนี้ก็เป็นผ้าเช็ดมือนะคะ เก๋ก็ซื้อมาจากไดโซเหมือนกัน หกสิบบาท เอามาไว้สำหรับซับน้ำจากฟองน้ำ แล้วก็แปรงโดยเฉพาะ พอซับเสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาด สามารถเอาไปแขวนตากได้เลย อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพักไว้ก่อน ทีนี้เราจะมาล้างแปรงแต่งหน้ากันนะคะ แปรงแต่งหน้าก็คือเยอะมากเหมือนกัน โอเค เปิดน้ำใส่อ่างนิดนึง แล้วก็เทน้ำยา คนคนคน ตัวนี้จะเป็นซิลิโคนรูปไข่นะคะ ซื้อมาจากไดโซเหมือนกัน หกสิบบาท เดี๋ยวเป็นแปรงตัวนี้ก่อนนะคะ ให้เอาแปรงตัวนี้จุ่มน้ำเลย แล้วพยายามระวังนิดนึง อย่าให้น้ำเข้าไปในหัวแปรงตรงนี้เยอะมากเกินไป พยายามอย่าให้เข้าเลยแหละ เพราะว่ามันจะทำให้หัวแปรงเสื่อมสภาพ แล้วก็ทำให้กาวที่ยึดข้างในหัวแปรงอะมันเสื่อมสภาพง่าย แล้วก็มันหลุดออกจากกันง่าย เอาแปรงมาจุ่มที่น้ำนะคะ เป็นน้ำยาที่เราผสมแล้ว ถ้าถามว่าไม่ผสมน้ำยาได้ไหม เอาน้ำยาอย่างเดียวเลยได้ไหม ได้ค่ะ อย่างนั้นก็ได้นะคะ อันนี้เก๋ก็แค่อยากจะทำให้มันประหยัดประหยัดขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเทไปอย่างนี้เลยก็ได้ เทใส่ซิลิโคนรูปไข่เลยก็ได้ แล้วก็มาขัดขัดออก ใช้ซิลิโคนตรงนี้ช่วยก็คือมันก็เขาก็จะมีความเป็นนูนๆแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตุ่มๆเพื่อที่แปรงเขาจะได้ซอกซอนเข้าสู่แปรง แล้วก็ทำความสะอาด ขนแปรงด้านใน ได้ดียิ่งขึ้น อ่ะเดี๋ยวพักไว้ก่อน แล้วก็ทำเหมือนกันทุกแปรงเลยนะคะ แปรงไหนสกปรกมากๆก็เอาน้ำยามาเทใส่ซิลิโคนเลย แล้วก็ขัดขัดถูถู เวลาวางแปรงเหมือนกันนะคะหัวแปรงเนี่ย คว่ำลงนะคะไอ้ช่วงช่วงขนแปรงเนี่ยอย่าให้พยายามอย่าให้น้ำมันไหลเข้าไปในในแปรง เดี๋ยวกาวติดแปรงมันจะเสื่อมสภาพง่าย มาจุ่มจุ่มน้ำที่เป็นน้ำยาก่อน แปรงลงรองพื้นก็ ต้องทำความสะอาดดีหน่อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งแปรงแล้วก็พัฟฟองน้ำเดี๋ยวเราจะเอาไปตากกัน ในการตากแปรงแต่งหน้านะคะเก๋ก็จะเอาทิชชู่มารองที่จานไว้ก่อน เสร็จแล้วถึงจะเอาแปรงแต่งหน้ามาเรียงไว้นะคะ เน้นย้ำกันอีกทีก็คือ หัวแปรงให้คว่ำลงนะคะ ห้ามหงายขึ้น อ่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปผึ่งลมกัน ผึ่งลมนะคะไม่ใช่ผึ่งแดดนะคะ ห้ามตากแดดเป็นอันขาด เดี๋ยวขนแปรงมันจะเสียง่ายเช่นเดียวกับพับฟองน้ำนะคะ ให้เอาไปตากไว้ในที่โล่ง เอาไปผึ่งลมไว้ ไม่ให้โดนแดดนะคะ แล้วเก๋ก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ตากแปรง เก๋ซื้อมาจากร้านเครื่องสำอาง ซื้อมาร้อยกว่าบาท เขาก็จะมีหลายรูหลายขนาดให้เลือกตามขนาดแปรงของเรานะคะ ที่จะเสียบเข้าไป ถ้าแปรงใหญ่หน่อย ก็ให้เสียบในรูที่ใหญ่หน่อย แล้วก็ดันจากข้างล่างขึ้นไปนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าแปรงแห้งแล้ว ถ้าจะเอาออกเนี่ยก็คือดึงออกจากด้านบนได้เลย ดึงไปอย่างนี้เลย พับกับฟองน้ำเก๋จะใส่ถุงตะข่ายไว้นะคะ ถุงตะข่ายนี่เก๋ก็จะซื้อมาจากไดโซนะคะ ราคา หกสิบ บาท จริงๆแล้วเขาเป็นถุงตะข่ายที่เอาไว้ใส่หอมใส่กระเทียมตากผึ่งแดดผึ่งลมไว้อย่างเงี้ยค่ะ เก๋ก็เอามาอะแดปใส่ฟองน้ำ แล้วก็ใส่ฟองน้ำรวมๆกันเข้าไปเลย ก็ได้เป็นถุงตาข่ายแล้วก็มีลมเข้ารอบด้าน ก็เอาไปไว้ในที่โล่งแล้วก็ผึ่งลมไว้นะคะ น้ำยาล้างแปรงของไดโซนี่ดีมากๆเลยนะคะ ช่วยทำความสะอาดคราบสกปรก คราบความมัน แล้วก็คราบเครื่องสำอางที่ติดอยู่บนแปรงแต่งหน้า แล้วก็พับหรือฟองน้ำได้อย่างสะอาดหมดจดดีทีเดียว ยังไงก็แนะนำทุกคนเลยนะคะ ราคา หกสิบ บาท หาซื้อได้อยู่ที่ร้านไดโซนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ